นี่ไงสวย ไปแล้ว ไปผิดซีนไปเหอะกูขอร้องกูขอโทษด้วย นะครับพี่นะครับพี่บังบีขอละนะไว้ชีวิตคนในกลุ่มบัง <laughs> 25 คนดูนะครับใครยังไม่ส่งยุทธมาส่งมาได้เลยนะมีแต่ฉลาม จะส่งโลมาได้ไงอ่ะ ส่งฉลามมาได้ไหม ส่งฉลามแทนได้ไหม เอ้ยเอาแล้วดินี่ไงของฟรีก็มีนะครับ PG วันนี้ขอให้ดีจริงนะ วันนี้ PG.game ขอให้ดีจริงคนดูมาหาผม อยากไปถึงนะคนดู24 คนดูไหลก่อนว่ะ PG สวยดิเราสล็อตดีกว่าหาเงินอ่ะช่วงนี้หาเงินอย่างเดียว บวกอีกหนึ่ง ไหม วายมาอย่างนี้ก็สวยดิก็ไหลก่อนเขาเรียกว่าเก็บคูณใช่ไหมกิเลน เก็บคูณจริง เจ๊กระเด็นเลยเหรอพี่อ่ะ อยากได้อยากโดนอ่ะอยากได้ของโอ้ย ไหลก่อนได้ไหม โอเค เฮ้ยกิเลนขออีกได้ไหม คุณเกียงไกรส่งมาพี่ คุณเกียงไกร pg.game ครับไม่ใช่ยูนี้คุณแต่กิเลนยังไหลอยู่สวย บางบีแจกหมดนะแต่ แจ้งให้ถูก เว็บด้วยนะ ให้ถูกเว็บกับที่บังไหลด้วยนะมาแล้วดิ ของฟรีก็มีนะครับที่กิเลน PG วันนี้ขอให้ดีจริงนะคนดูพี่ pg.game นะครับ เกียงไกร เกียงไก่ด้วย คูณเยอะอย่างนี้ไหลก่อนได้ไหมล่ะกิเลน โอ้ยไหนๆ PG วันนี้ก็มาดี บางบีก็แจกให้ อีกหนึ่งสวย เอ้ยยังไหลอยู่ก็ให้มาอยู่นะครับ ก็ให้มาฟรีๆกับ 4,500 กับกิเลนสวยดิ คุณสยองซากจัดไปอีกหนึ่งบินสวยครับ กงล้อคนดูก็มีนะครับกงล้อคนฝากก็มานะครับ กงล้อคนฝากนี่ครบ10 คนนี่หมุนเลยนะ หมุนหาผู้โชคดีเลยนะครับ กงล้อคนดูไว้ก่อน ฝากด้วยนะคนดู pg.game นะครับกิเลนไหลดีมากนะตามได้ตาม มา